ก็กราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูมาแนะนำนะครับก็วันนี้ผมมีเมนูกล้วยมาแนะนำนะครับผมก็จะ ทำกล้วยบวชชีนะครับก็จะมีเคล็ดลับนะครับการทำกล้วยบวชชีนะครับไม่ให้ฝาดนะครับแล้วก็ไม่ให้ดำนะครับแล้วก็เวลาเราทานก็จะเหนียวหนึบนะครับก็อร่อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ก็วัตถุดิบหลักๆนะครับก็จะมีกล้วยนะครับก็ผมจะใช้กล้วยแบบไม่สุกมากนะครับกำลัง ห่ามๆนะครับ เพราะว่าถ้าสุกมากเดี๋ยวจะเละเกินไปนะครับผมก็ใช้หนึ่งหวีนะครับหนึ่งหวีก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะมีใบเตยนะครับใบเตย แล้วก็วันนี้ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับหนึ่งถ้วยนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็จะมีเกลือป่นนะครับ เกลือป่น แล้วก็วันนี้ผมใช้กะทิแบบสำเร็จนะครับกะทิแบบกล่องนะครับแบบสำเร็จหรือว่าใครจะใช้กะทิแบบที่คั้นมาก็ได้นะครับก็วันนี้ผมใช้แบบกะทิแบบสำเร็จนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมก็จะนำกล้วยนะครับของผมนะครับไปนึ่งก่อนนะครับก็อันนี้จะเป็นเคล็ดลับเลยนะครับผมจะนำไปนึ่งนะครับส่วนมากเขาจะนำไปต้มกันนะครับอันนี้ผมนำไปนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยนะครับ ก็ทุกคนครับผมก็ตั้งน้ำไว้เดือดดีแล้วนะครับผมก็จะนำกล้วยของผมนะครับลงไปนึ่งเลยนะครับเราก็นำลงไปเรียงเลยครับ ที่ผมนำมานึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่าเวลาเรานึ่งเนี่ยกล้วยของเราจะได้ไม่เละมากหรือว่าแฉะมากนะครับถ้าเรานำไปต้มจะแฉะจนเกินไปนะครับ เราก็เรียงลงไปเลยครับ ก็ทุกคนครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะนึ่งแบบนี้สักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราปิดฝาไปเลยครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เรานึ่งกล้วยมา สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับกล้วยเราก็จะสุกดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปแกะเปลือกแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับผมก็จะนำกล้วยนะครับที่ผมนึ่งไว้นะครับมาแช่ในน้ำเย็นไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเย็นเร็วนะครับ เราก็จะแช่ไปเลยนะครับก็เคล็ดลับนี้นะครับที่ผมแช่ในน้ำเย็นเนี่ยก็จะทำให้กล้วยเราไม่ดำด้วยด้วยนะครับ แล้วพอเวลาเราทานก็จะแบบน่าทานนะครับกล้วยเราก็จะไม่ดำนะครับก็เดี๋ยวผมจะตักแช่ไว้ในน้ำเย็นก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราต้มกล้วยแล้วเราแช่น้ำไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปอกแกะกันเลยนะครับ ก็จะแกะออกเลยนะครับแบบนี้นะครับก็จะแกะง่ายนะครับ เราใช้วิธีการนึ่งเอานะครับกล้วยเราก็จะไม่ดำนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมา เราก็จะมาผ่าแบ่งครึ่งเลยนะครับ ผ่าแบ่งครึ่งเลย หลังจากนั้นนะครับผมก็จะหั่นแบบเราก็จะหั่นแบบเฉียงๆนะครับแบบพอดีคำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพักไว้ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็หั่นเลยครับ ถ้าเรานำไปต้มนะครับก็จะทำแบบให้กล้วยของเราเนี่ยนะครับแบบอมน้ำนะครับเวลาเราทานก็จะไม่อร่อยนะครับ แบบนี้ก็จะทำแบบให้กล้วยเราแบบไม่ดำมากนะครับ ผมก็จะหั่น เฉียงแบบนี้เลยนะครับ แบบพอดีคำเลย ก็เดี๋ยวผมจะหั่นไว้ก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับผมก็หั่นเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการบวชกันเลยนะครับผมก็จะใส่กะทินะครับลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ในอัตราส่วนเนี่ยนะครับกะทิเนี่ยครับถ้าใครแบบไม่ชอบทานข้นนะครับก็จะเติมน้ำลงไปได้นะครับ เติมน้ำลงไปผสมก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบแบบมีน้ำแบบไม่ข้นมากนะครับ ผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับหนึ่งกล่องเลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ เกลือป่นนะครับลงไปนะครับเกลือที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณปลายช้อนนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ น้ำตาลนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับลงไปเลยนะครับผมยังไม่ได้เปิดไฟนะครับเดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ความหวานก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับผมก็จะใส่ลงไปอีกนะครับประมาณสองทัพพีนะครับลงไป สาเหตุที่ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะครับพอเวลา เรา ต้มไปจนแบบน้ำตาลเราละลายแล้วนะครับก็จะน้ำตาลมะพร้าวก็จะออกสีแบบนวลๆเข้มๆนะครับหรือว่าใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะครับก็จะออกแบบขาวๆหน่อยนะครับแต่ผมว่าผมใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วเวลา สีเวลาเขาเดือดออกมานะครับก็จะออกเหลืองๆนวลๆหน่อยนะครับก็จะน่าทานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคนให้เขาละลายก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับผมก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวของเรานะครับ ให้เขาละลายเลยนะครับ แล้วก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะครับ คนไปเลย หลังจากนั้นนะครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็จะใส่ ใบเตยนะครับลงไปเลยเพื่อจะได้มีความหอมของใบเตยด้วยนะครับ ผมก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะครับจะไม่เปิดไฟแรงมากนะครับ แล้วก็คนเดี๋ยวเราคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ กลิ่นใบเตยของเราก็ออกดีแล้วนะครับก็จะหอมดีนะครับสีก็จะสวยนะครับออกนวลๆนะครับ เพราะว่าผมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับถ้าเราใช้น้ำตาลทรายก็จะออกขาวๆหน่อยนึงนะครับก็แล้วแต่เราเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอได้กลิ่นออกแล้วนะครับผมก็จะเอา ใบเตยที่เราต้มไว้นะครับออกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอากล้วยนะครับที่เรานึ่งไว้นะครับกล้วยก็จะสีสวยนะครับน่าทานนะครับไม่ดำนะครับเราก็จะเอากล้วยใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปเลย ตักใส่ลงไปเลยครับ ก็จะแบบกล้วยเราเวลาเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรานำไปนึ่งเนี่ยนะครับก็จะทำให้กล้วยเราเหนียวนะครับ นุ่มนะครับเวลาเราทานไปก็จะหนึบๆนะครับ ไม่เละด้วยนะครับแล้วก็ไม่ดำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้ม อีกประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับรอให้ น้ำของเรานะครับเข้าซึมเข้ากับตัวของกล้วยก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราต้มมาอีกสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เครื่องของเราก็เข้ากันดีแล้วนะครับ ก็เนื้อกล้วยของเราก็ไม่เละนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เคล็ดลับนะครับที่เรานำไปนึ่งนะครับก็จะทำให้กล้วยเราเหนียวหนึบแบบนี้นะครับ ก็รสชาติก็จะออกแบบ หวานๆเค็มๆมันๆนะครับของเรานะครับเราก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรานำไปตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ ตักใส่ลงไปเลย ก็หอมนะครับกล้วยของเราก็จะออกเหนียวหนึบนะครับน่าทานนะครับสูตรนี้นะครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันได้เลยนะครับ รสชาติก็ อร่อยแน่นอนเลยนะครับ ก็จะตักใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ผมก็จัดใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูของหวานที่ทำง่ายๆนะครับเมนูนี้นะครับกล้วยบวชชีนะครับก็จะทำให้ สูตรนี้นะครับก็จะทำให้กล้วยของเรานะครับไม่ฝาดนะครับไม่ดำนะครับแล้วก็จะแบบ เหนียวหนึบนะครับเวลาเราทานนะครับเพราะว่านำกล้วยของเราไปนึ่งก่อนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันดูนะครับเมนูนี้นะครับสูตรนี้นะครับถ้าชอบถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ